โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับไซสวิตนะครับ วันนี้นะครับเราครับอยู่กันใน map GrandPieceOnline นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะมารีวิว 2 อาวุธใหม่นะครับที่มาในวันฮาโลวีนนะครับหรือว่า Update4.5 นี้ อย่างแรกเลยนะครับคือเคียวอันนี้นะครับ นี่ชื่อว่า Demon Jester Sky อันนี้อ่านไม่ถูกจริงๆนะครับ อ่ะทางด้านเคียวอันนี้นะครับผมก็สามารถตบบอสเคียวได้นะฮะซึ่งบอสเคียวเนี่ยวิธีตบจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกนะแต่ผมขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือเราต้องมีชิ้นส่วนซอมบี้นะประมาณ 30 ชิ้นนะครับ ก็คืออย่างละ10ก็จะมีพวกขาแขนแล้วก็กระโหลกนะครับ อย่างละ10เนี่ยเอาไปใส่ตรงนี้ เพื่อตบบอสตัวหนึ่งนะครับ พอตบบอสไอ้บอสเรียกว่าอะไรดีบอสฟักทองแล้วกัน พอตบบอสฟักทองเสร็จนะครับ มันจะมีคนหนึ่งที่ได้กุญแจนะ อาจจะไม่ได้หรือได้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ซึ่งคนที่ได้กุญแจก็ต้องไปเปิด ประตูด้านหลังนั้นนะครับ แล้วก็เอาชิ้นส่วนไปให้แม่มดนะครับ แล้วก็มันก็จะมีทางไปนั่นเอง ส่วนวิธีอัญเชิญบอสเคียวก็ต้องใช้ ลูกอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ที่มัน drop จากบอสนะครับ โอเค เรามาดูการฟันปกติกันนะครับ การฟันปกติเป็นการฟันสีแดงดำแบบนี้ ซึ่งเท่มากๆเลย แล้วก็เคียวนะ เคียวสามารถซื้อได้นะครับ ในร้านค้าในราคา 800 Robux ไม่ดิ เคียว 850 นะครับ แล้วก็ Hollow Fang 800 นะครับ โอเค การโจมตีปกติก็จะเป็นสีแดงดำแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ถ้าเราเปิดฮาคิตี้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีดำล้วนๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองฟันคนดูนะครับ เอ้ย มานี่ ติดโลเกียนะฮะ มา ก็คือเรามาดูเอฟเฟกต์ฟันนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเคียว เรามาดู skill E นะครับ Crimson Slice skill นี้นะครับผมเป็นการปาดแบบนี้ ชาร์จ แล้วก็ปาดฟบ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย เมื่อกี้นะครับ เขามีโลเกีย แต่ว่ามันไม่ติดโลเกียนะครับ ก็คือผมไม่จำเป็นต้องเปิดฮาคิเนี่ย มันก็สามารถปาดได้แบบนี้ฟบ นี่โคตรเท่ skill R Repairing Slash skill นี้เป็นการพุ่งไปแล้วก็ปาดนะครับ skill นี้จะเป็นการพุ่งแบบนี้นะครับ รอนะ รอ พุ่งไปแบบฟบ แล้วก็ปาด อ่ะ เมื่อกี้แอนิเมชันไม่เล่น เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ โอเค skill E เป็นอย่างนี้ฟบเป็นการปาดแบบนี้นะครับ โคตรเท่ โอเค เมื่อกี้ skill แอนิเมชันเพิ่งโหลดมา เดี๋ยวผมลอง R อีกรอบนะฮะ ชุบฟบนี่เป็นการหมุนตัวรอบๆ แล้วก็ผลักศัตรูออกไปนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้ skill นี้ได้ ซึ่ง skill R เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดเจาะบล็อกไหม เดี๋ยวผมลองบอกก่อนนะครับ บล็อก skill R เนี่ยมาฟบ skill R ไม่เจาะนะครับ ไม่เจาะสัก skill เลยเหมือนเคียวจะไม่เจาะนะฮะน่าจะอย่างนั้นนะก็ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เคียวก็มีแค่นี้แล้วเนาะต่อไปนะครับก็คืออาวุธอีกชิ้นนะครับนั่นก็คือ มีด crimson ไม่ใช่มีดมันชื่ออะไร Hollow Fang นะครับแล้วก็มันมีชุด costume ใหม่นะครับเป็น costume Squid Game สามารถซื้อได้ใน shop นะครับแล้วก็พวกนี้ก็ซื้อได้จากบ้านแม่มดนะฮะ โอเค แล้วก็ผมยังไม่ได้บอกนะครับก็มี game pass มาใหม่นะครับ game pass นั้นชื่อว่า game pass เลือกด่านตอนลงดันนั่นเองซึ่งมีประโยชน์มากโอเคก็มีดเนี่ยนะครับของผมเป็นสีแดงเนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าสีของคนอื่นเหมือนกันหรือเปล่านะ มันอาจจะสุ่มสีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจการฟันปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นนะครับมีแค่ tail โง่ๆไม่โง่นะโอเคเปิดฮาคีแล้วฟัน ประมาณนี้นะครับ ลองฟันติดโลเกียปั๊บปั๊บ ซึ่งอันนี้ damage เนี่ยนี่ถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้จะเบากว่าทั้งที่ผมอัพดาบเท่ากัน skill แรก Shadow Marks นะครับนี่เป็นการกดปั๊บ จะทิ้งร่างเงาไว้แล้วเราก็วิ่งนะครับ อารมณ์ก็จะประมาณมูราดใน RoV ถ้าเรากด E อีกทีก็จะกลับร่างเงานะครับประมาณนี้อารมณ์ก็เหมือนมูราดใน RoV นะครับโอเคซึ่ง skill นี้นะครับก็เดี๋ยวใช้ให้ดูอีกรอบปั๊บ กลับปั๊บแต่ถ้าระยะไกลเกินมันก็ไม่กลับนะต่อไป skill R Thousand Strike skill นี้ต้องกดค้างนะครับคือกดค้างเนี่ยมันก็จะแบบ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะต้องกดค้างนะมันถึงจะฟุบๆนะครับซึ่งไม่ใช่ว่าเรากดค้างแล้วมันจะทำต่อเรื่อยๆนะครับคือเราต้องกดค้างเพื่อให้มันทำรอบเดียวนะครับซึ่งรอบเดียวก็จะโดนหลายฮิตนะครับมาเดี๋ยวผมลองดู โอเคมาเดี๋ยวเราลอง skill R ดูนะครับ skill R R Thousand Strike เจาะบล็อกด้วยนะครับ skill นี้นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ Hollow Fang นะครับซึ่งคนที่อยากได้ costume Squid Game สามารถซื้อได้ที่ร้านค้านะครับ ซึ่งมันก็จะชื่อว่าJumpsuit Costume นั่นเองนะครับก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับแล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วยนะครับทางด้านของโค้ดใหม่เนี่ยก็อยู่ใต้คลิปนะครับก็ไปใช้กันได้นะครับสคริปต์นี้ขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับคณะจังผู้ไม่มีตานะครับขอไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ